สวัสดีครับ รายการบ่ายโมงสถานีฝุ่นประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้มบีโวเสืออาสาและพี่โตโรจน์ครับ สวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับหน้าตาพี่ตั้มยังนิ่งอยู่เลยคาดว่าเน็ตจะมีปัญหานะครับวันนี้มีเรื่องอะไรครับ
วันนี้นะครับก็ มีหลายส่วนนะครับ มีหลายสื่อด้วยนะครับที่ ออกมาเน้นย้ำนะครับว่าภาคเหนือของเรานะครับ คาดว่าจะมีฝนนะครับ แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะครับ ก็มีคาดการณ์ออกครับว่าคาดว่าจะมีฝนนะครับ เราจะมาชี้แจงกันนะว่า ภาคเหนือของเราจะมีฝนแต่ก่อนะครับพี่โตครับ
ประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นเอาต้องบอกประเด็นไปเลยครับว่าเขาบอกว่าภาคเหนือจะมีฝนเนี่ยอุตุบอกจริง แต่สื่อเอามาขยายบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองวันที่14
ครับ
15เอากันใหญ่เลยเพราะเอามาขยายไปแล้วเนี่ยคนจะไม่เข้าใจ คนจะไม่เข้าใจแล้วก็จะเกิดอะไรจะเกิดการเผานะครับ เพราะฉะนั้นรายการวันนี้ของเราเนี่ยจะเอามาให้ดูว่า อุตุเขาพูดว่าอย่างไรแท้ๆนะครับมีฝนมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและจะมีผลต่อฝุ่นควันอย่างไรนะครับแล้วจะรีบเผากันไหมนะครับเอาไอ้นี่ก็เป็นในโซเชียลมีเดียใช่ไหม เขาใช้คำว่า14
ครับ
15 กพ.ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง จากนั้นอุณหภูมิลด 1-4 องศา มันไปกันใหญ่นะครับเพราะว่าในอุตุที่แท้จริงเขาบอกว่าไงนะ นี่ไง
ในอุตุนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าวันที่ 15 16 นู่นนะครับ จะมีฝนก็จริง แต่ว่ามีฝนแค่ 10% ครับพี่โต
ท่านผู้ชมดูในตารางนะครับท่านผู้ชมดูในตารางข้างบนสุดนะครับภาวะเมฆโอกาสเกิดฝนนะครับวันที่14ไม่มี
มีฝนจริง
นะครับเป็นแค่มืดๆครึ้มๆนะครับบดีเผานะครับวันที่ 15นะครับมีฝนฟ้าก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาเขียนว่า 10% นะครับวันที่16ก็ 10% ทิศทางลมก็มี13กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเค13กิโลเมตรเนี่ยจากตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็จะหอบฝุ่นควันไปได้นะครับแต่วันที่14วันที่8วันที่12เนี่ย มันแดงแดงแดงเห็นไหมครับฝนแล้วก็ทบต่อฝุ่นละอองเนี่ยครับข้างล่างสุดที่เป็นวงกลมนะครับแดงแดงแดงก็คือว่าลมไม่ดีนะครับ ปัญหาก็คืออย่างนี้ท่านผู้ชม ก็คือว่าพอมีข่าวอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเผาละวันนี้วันที่10 11 12 13เผาเนี่ยครับ เพราะว่าปกติเนี่ยทุกๆปีเนี่ยมันจะมีไฟประเภทมีคนได้ยินฝนจะตกแล้วเขาเร่งเผาเราเรียกไฟแบบนี้ว่าไงท่านพี่ตั้มจำได้ไหม
ไฟแสนรู้ครับไฟแสนรู้ครับ
ไฟแสนรู้ก็คือว่าพอมีข่าวปั๊บว่าฝนฟ้าจะตกเขาไม่ไปเช็คข้อมูลละ ไม่เช็คข้อมูลอะไรเลยโอ้มีสื่อโซเชียลบอกว่าฝนจะตกฝนฟ้าคะนองเอารีบเผาเอาหมูเฮารีบเผากัน
ครับ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยราษฎรทั้งหลายเนี่ยครับผสมกันไปเนี่ยครับ แล้วเอาภาพเดิมขึ้นมาก็ได้ เขาบอกว่า ลมมันน้อยนิดเดียวแล้วมันแดงแดงแดงอยู่เห็นไหมครับผลกระทบต่อการสะสมฝุ่นละอองวันที่11 12 13แดงวันที่14ส้มวันที่14ก็ไม่มีฝนวันที่15วันที่16มี 10% เราไปดูรายละเอียดกัน
ครับมาดูรายละเอียดรายจังหวัดกันนะครับเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อันนี้เอาจา กเว็บไซต์ของกรมอุตุเองนะครับแต่เป็นอุตุภาคเหนือ
ของกรมอุตุนิยมวิทยาเลยนะครับ
รายจังหวัดเลยครับ เชียงใหม่นะครับพุธไม่มีฝนมีพุธ
ครับ
10% ของพื้นที่มีลมฝ่ายใต้15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับก็ มีนะครับ 10% เองนะครับ
10% ของพื้นที่นะครับลมแรงดีลมแรงขนาดนี้เนี่ยพัดฝุ่นได้นะครับแต่ว่าเขาเขียนว่า
ครับ
10% ของพื้นที่เท่านั้นนะไม่ใช่ฝนฟ้าคะนองอ่ะ
ต่อไปนะครับจังหวัดลำพูนนะครับลำพูนก็เหมือนกันเลยครับ
ลำพูน แบบเดียวกันวันพุธที่15 10% พฤหัสที่ 16 10% ลมก็15กิโลเมตรก็ใกล้เคียงกับเชียงใหม่
ครับ
จันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารมีฝนไหมพี่ตั้ม
จันทร์อังคารนี้ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีครับเพราะฉะนั้นบดีเผากันนะครับคนลำพูนครับ
เพราะว่า 0% นะครับ
พี่น้องลำพูนบดีเผานะครับต่อไปครับเชียงรายครับ
ครับไปนะครับ เจียงไฮ้ก็เหมือนกันเลยนะครับ
เชียงรายก็เช่นกันครับ
มีวันพุธกับวันพฤหัสนะครับ 10% เองนะครับ ตลอดทั้งช่วงวันอาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยไม่มีฝนเลยนะครับ 0% นะครับ แล้วก็จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากนี่ดีหน่อยนะครับวันอังคารวันพุธพฤหัสเนี่ย 10% แต่ว่าวันพุธเนี่ย 20% นะครับก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีนะครับ จังหวัดน่านนะครับต่อมาจังหวัดน่าน
ก็โอเคที่ตากเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาได้เนาะที่น่าน
ที่น่านนี่แย่หน่อยนะครับจะมีฝนแค่ 10% นะครับวันพฤหัสนะครับ แล้วก็พะเยานะครับพะเยาก็เช่นเดียวกับทางน่านเหมือนกันนะครับ 10% เองนะครับวันพฤหัสก่อนหน้านี้จะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ทางแพร่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ที่ฝั่งทางขวามือของภาคเนี่ยก็แค่ 10% นะครับวันพฤหัส แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
แม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเหมือน เดียวกับเชียงใหม่ลำพูนนะครับก็คือวันพุธพฤหัสเนี่ย 10% แล้วก็ลำปางนะครับลำปางก็เหมือนกันครับวันพุธกับพฤหัส
ครับ
10% ก่อนหน้านี้จะไม่มีเลยครับพี่โตครับ อืมเนี่ยแหละครับ
ครับผมไอ้นี่ก็คือเป็นการพยากรณ์ของเว็บกรมอุตุเองแล้วเขายังมาตึกอยู่แค่วันที่16กุมภา
คือ
นะครับ
ครับ
ผมก็ไปดูโมเดลพยากรณ์ซึ่งโมเดลพยากรณ์ยิ่งอยู่ไกลก็จะยิ่ง ผิดเพี้ยนไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังพอมองเห็นว่าแนวโน้มจะมีฝนไปขนาดไหนแค่ไหนนะครับจะใหญ่จริงหรือเปล่าเป็นฝนฟ้าคะนองถล่มภาคเหนือจริงหรือเปล่าไปดูกันสิ
ครับ อืม
มีไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของ
อันนี้เป็นตั้งแต่วันที่ 15นะครับ 15 16
อันนี้ก็เป็นภาพ สีเขียวๆก็คือมีฝนนะฮะก็มาทาภาคเหนือจริงๆนะครับ แต่มาทาแป๊บเดียว นะครับไล่ขึ้นไป นะครับไอ้นี่คือวันที่15 16นะครับ
ครับ
มีวันที่ 17 ไหม
นี่ครับเดี๋ยวดูให้ชัดๆนะครับดูให้ชัดๆนะครับที่15นะครับโมเดลของ GFS นะครับ
GPS ของอเมริกา
ตรงสีเขียวๆตรงนี้นะครับที่มีลูกศรชี้นะครับก็คือภาคเหนือของเรานะครับ
ครับ
วันที่15นะครับ แล้วก็วันที่ 16 นะครับมี
ก็โดยประมาณนี้
หย่อมหน่อยนึงนะครับทาง
ครับ
ซีกซ้ายนะครับ แล้วก็วันที่17นะครับก็มีเบาบางลงแล้วครับพี่โตเบาบางลง
ครับผม ครับโอเคสรุปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราดีใจนะครับมีฝนนะครับแต่ว่าการพาดหัวและการไปดูในสื่อโซเชียลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวฝนจะเทลงมาแล้วเป็นประจำทุกปีเลยพอมีข่าวแบบนี้ครับจะรีบเผา แล้วเราก็เอามาให้เห็นแล้วว่า
ครับ
พยากรณ์อากาศของกรมอุตุบอกว่า11 12 13เนี่ยอากาศจะปิดนะครับ แล้วถ้าเผาเนี่ยมันก็จะรมเรา3วันวันที่14อุตุก็บอกว่าไม่มีนะครับแต่สื่อโซเชียลบอกว่ามีเห็นไหมครับอย่าไปเผานะครับไม่งั้นมัน11 12 13 14 4วันนี้จะรมหมู่เฮาเก่ากันเองนะครับวันที่15ที่เขาบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง16ปรากฏว่ามีแค่
อืม
10% ของพื้นที่อันนี้อุตุบอกเองแล้วก็โมเดลพยากรณ์ของอเมริกาก็บอกว่ามันไม่ได้มาก นะครับ
ครับ
ก็ต้องระวังไว้สำหรับข่าวแบบนี้นะครับไปดูการระบายอากาศกันจากกรมอุตุนะครับอันนี้คือ ventilation rate
ครับ
ventilation rate คืออะไรก็คือว่าแรงลมบวกกับไอ้ high ก็เรียกว่า mixing height นะครับ PBL ชั้นความยกของอากาศนะครับเขาคำนวณเขามีวิธีการคำนวณของเขาแล้วเราไม่ต้องไปสนใจวิธีคำนวณหรอกเราดูว่าถ้าอากาศถ้าลมมันยกเนี่ยจะต้องเกิน 4,000 ถ้าลมไม่ยกเลยเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
2,000 เนี่ยบอดี้เผาไม่ว่าจะเผาบริหารอะไรต่างๆอย่ามันจะไม่ไปไหนเลยมันจะสะสมอยู่ในแอ่ง ถ้าเกิน 2,000 ได้นิดหน่อยเผาได้กลางวัน ไอ้นี่เป็นคำแนะนำของกรมอุตุนะถ้าเกิน 2,000 นิดหน่อยไม่ถึง 4,000 เนี่ยกลางคืนบอดี้เผาเหมือนกันเผากลางวันได้ นะครับปรากฏว่า
อืม
เขาบอกว่าวันที่ 14 15 ลมยกเห็นไหมเพราะว่าไอ้ลมแรง เพราะมี ลมแรงนะครับ ส่วนวันที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไม่ให้เผา
ครับ
มันไม่ดี
อืม
นะครับไอ้นี่ก็เป็นอัตรา นี่ไง14 15 16 17อ้าวแล้วไงอีกเนี่ย
ครับอันนี้ดู ventilation rate กันนะครับ
ก็นี่เป็นตารางแต่ละวันเลยครับว่าแต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงนะครับถ้าสีฟ้าๆเขียวๆอะดีนะครับ 16 นาฬิกา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่ 10วันนี้วันที่ 10นะ โดยรวมแล้วเนี่ยวันที่
ครับ
10เนี่ยจะมีตอนบ่ายเนี่ยตั้งแต่ตอนเย็นเนี่ยขึ้นไป 15,000ก็โอเคมันก็ระบายดีนะครับแต่พอกลางคืนปั๊บเนี่ยมันจะต่ำมันจะมีได้ช่วงเฉพาะช่วงเย็นๆเท่านั้นเองนะครับ
ตอนเย็น ครับ
โดยเฉลี่ยของวันที่ 10วันที่ 10วันนี้นะครับก็เป็นสีเหลือง พอมา 11 12 13
ครับ โอ้โฮ
นะครับ
เหลือแค่ 2,000เองนะครับ
กลายเป็นสีน้ำตาลนะครับดูขวามือของท่านนะครับรองสุดท้ายนะครับ average นะครับเป็นสีน้ำตาลก็แบบว่า3วันนี้ไม่ดีนี่ก็เป็นตัวเลขที่มาย่อยแยกย่อยให้เราเห็นชัดกันขึ้นอีกนะครับว่าโดยเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยมันบอกกล่าวพวกเราได้ว่าอากาศจะปิดไม่ปิดอย่างไรนะครับขอให้เชื่อกันบ้างนะครับอย่าใช้ภูมิปัญญามากนักนะครับเพราะมันพิสูจน์มาแล้วตลอด1เดือน
ครับ
มกราคมที่ผ่านมาเวลามันไม่ไปไหนเนี่ยแดงจะแดงทาไปทั้งภาคเหนือเลย ทั้งแอ่งเชียงใหม่ทั้งแอ่งลำพูน ลำปางเนี่ยครับ
อืม
โอเค แล้วก็
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันที่15 16 17เนี่ยมันเป็นสีเขียว มันก็มีการระบายอากาศดีเพราะมีฝนมีลมเพราะมีฝนนิดหน่อยแต่ว่าฝนนิดหน่อยไม่เป็นไรขอให้มีลมลมก็จะหอบนะครับมันก็อัตราระบายดีนะครับต้องรอ15
ครับ อืม
16 17ถ้าท่านจะเผานะ ถ้าจำเป็นต้องเผาจริงๆนะ
อืม
อั้นไว้ได้ไหม11 12 13อั้นไว้ เผา14 ก็ยังดีเลยเพราะว่า15ลมจะแรงนะครับโอเค
ครับ ครับนั่นแหละครับถ้าอย่างที่พี่โตบอกนะครับ อย่างดูกราฟ ventilation rate นะครับการระบายอากาศนะครับช่วงนี้นะครับ11 12 13เนี่ย ถ้าสมมติมีควันนะมันจะยิ่งสะสมไปเรื่อยๆนะครับอย่างว่าวันนี้นะครับช่วง9โมงเช้าครับก็จะเห็นว่าภาคเหนือนะครับก็เริ่มแดงเริ่มม่วงนะครับค่าฝุ่นเริ่มสูงขึ้นนะครับพี่โตครับเป็นร้อยกว่านะครับ
มีสีน้ำตาลด้วย มีสีน้ำตาลด้วย 300กว่า200กว่าสีน้ำตาล300
ครับ ครับโดยเฉพาะที่เราติดตามดูนะครับก็คือที่ฮอดนะครับพื้นที่อำเภอฮอดนะครับก็โรงพยาบาลฮอดนะครับ273ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ
วันเนี้ย อันนี้9 โมงฮะ
ในช่วง
อันนี้9โมงเมื่อตอนเช้ามืดแรงกว่านี้อีก
ครับ นั่นนะครับแล้ว มันของดูของกรมควบคุมมลพิษเองนะครับก็จะเห็นว่าค่าฝุ่นเนี่ยมันก็เกินค่ามาตรฐานหลายสถานีแล้วนะครับพี่โตครับอย่างเช่นเชียงดาวนะครับ ที่ ฮอดนะครับแล้วก็ที่รอยพระบาทลำปางนะครับก็จะเกินค่ามาตรฐานแล้วนะครับแล้วก็
นี่เป็นค่าเฉลี่ย 24ชั่วโมง
บางสถานีก็
ของกรมควบคุมมลพิษ นะครับ
ครับ
24 ชั่วโมงก็คือว่ามันทั้ง 24 ชั่วโมงเฉลี่ยกันแต่ก็ถ้าเฉลี่ยอย่างนี้โดยค่ามาตรฐานของไทยโดยทางการเนี่ยก็ถือว่าแย่แล้วเพราะมันมีตั้ง4 สถานีในภาคเหนือแล้วก็ถ้าเป็นสีส้มจริงๆมันก็เกินอยู่แล้วนะครับเพราะค่ามาตรฐานไทยตอนนี้มันที่มันอ่อนๆอยู่มันมีแค่50เอง
ครับ อืม
แล้วถ้าจะใช้จริงๆสมัยอันใหม่เนี่ย37ไอ้นี่ก็4 74 74 80 68 78นี่คือเกินหมดเลยนะครับเพราะวันนี้มันอากาศมันปิดแล้วไงมันเริ่มปิดแล้วไงมันจะยกตอนบ่าย
ครับ
แต่ตอนเช้ามันปิดแล้วไงนี่มันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าค่าฝุ่นมันปิด นะแต่เมื่อคืนก็ยังมีเผากลางคืนอยู่นะครับเผาเยอะเลยเผามากๆเลยอะครับ
เยอะเลย
เกินร้อย
อันนี้เป็น
หลายร้อยจุดเลย
ภาพรวมนะครับ ภาพรวมนะครับของ จุดความร้อนนะครับของเว็บไซต์ Firm NASA นะครับพี่โตครับอันนี้จากดาวเทียมระบบเวียนะครับจุดสีเขียวๆนั่นก็คือไฟกลางคืนนะครับจะเห็นว่า จุดกันเยอะมากนะครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับว่าเขาอาจจะจุดก่อนที่จะมีประกาศห้ามเผาหรือเปล่านะครับก่อนวันที่15นะครับหลายจังหวัดนะครับก็ จะมีประกาศห้ามเผาออกมานะครับก็คือวันของจังหวัดลำปางลำพูนนะครับ แล้วก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับแต่ว่าเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอ่ะเขาก็บริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับแต่ว่าลำพูนกับลำปางนะครับเขาอาจจะเร่งเผาหรือเปล่าเนี่ยครับก็เลยทำให้
ไอ้เร่งเผาเนี่ยประกาศ ครับไอ้เร่งเผาเนี่ยประกาศห้ามเผาเนี่ยพอเข้าใจได้ครับ แต่ว่าไอ้การชิงเผาให้ก่อนประกาศห้ามเผาเนี่ยมันไม่ใช่ปล่อยฟรีเสรี
ครับ
เขาเข้าใจผิดกันหมดหรือเลยหรือเปล่าบอกว่าประกาศห้ามเผาตั้งแต่วันที่15เพราะฉะนั้นวันที่ก่อนวันที่14ระเบิดเถิดเทิงยังไงก็ได้เผาเสรียังไงก็ได้เผาข้ามวันข้ามคืนเป็น 20,000 ไร่ก็ได้อย่างนี้เป็นความเข้าใจผิดกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าประเทศนี้มันไม่ได้มีแค่ไอ้นักเผาอย่างเดียวนะมันมีคนที่สูดลมหายใจเป็นผู้ได้รับผลกระทบด้วย
ครับ
มันมีผู้คนที่หลากหลายที่ต้องหาจุดสมดุลกันนะครับเอาแต่ใจตัวเองของท่านเขาบอกว่าให้ชิงเผาได้ก่อนวันที่15เผาเลย 30,000 ไร่เอาเลยไฟขีดก้านเดียวเอาเลยทั้งวันทั้งคืนเอาเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนี่เท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นร้อย จากเดิมเนี่ยไม่ถึงร้อยนะครับจุดความร้อนตอนนี้ขึ้นมา 200-300 แล้วไอ้ช่วงที่มันพีคจริงๆ 800-900 ก็มีนะบางปีแต่400ใน average จุดความร้อน นะครับ
ครับ
แล้วพม่าเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว
นะครับโดยเฉพาะ อืม
ที่ฮอดใช่ไหม
อย่างที่ฮอดนะครับก็ลามมาโอ้วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะครับพี่โตครับ จะเห็นได้ว่าแบบจุดเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ลามต่อเนื่องนะครับก็ยังคุมไม่อยู่นะครับตรงนี้นะครับ ก็
ก็เอาไม่อยู่แล้วมันลามแล้ว
อืม
ซึ่งเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าสิทุกวันเลยนะเมื่อวานนี้ขึ้นBeyond AQI นะครับฮอดนะครับวันนี้เมื่อเช้าเนี่ย300กว่า 300 กว่าครับสงสารคนฮอดจริงๆเลยคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเนี่ยหมื่นเป็นหมื่นคนเนี่ย
ครับ
เขาจะอยู่กันยังไงนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องบรรยะบรรยังกันมั่งฮะไอ้ระบบบริหารจัดการเนี่ยต้องมาปรับปรุงกันใหม่หมดเลยเราจะไม่ว่าเลยนะถ้าอยากเผา บริหารการเผาอะไรไม่ว่าเลยแต่เอามาช่วยชั่งน้ำหนักผลกระทบด้วยจะบริหารจัดการยังไงจะแบ่งเบากันยังไงจะดูทิศทางลมยังไงวันไหนอากาศปิดหยุดไว้ก่อนได้ไหม
ครับ
มันต้องเอามาวางบนโต๊ะคุยกันครับไม่งั้นเนี่ยคุณก็ฆ่าคนเล่นอ่ะ โดยในนามของภูมิปัญญาของคุณอ่ะ อ่ะครับที่ไหนอีกมั่งครับ
ครับ แล้วก็ มีที่ แถวแม่วางครับพี่โตครับแถวแม่วางนะครับก็จะ
อ่า
เขตตรงแถวๆทางที่เราไป ล่องเรือล่องแพกันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าแพกลางคืนด้วยนะครับ
โอเค ครับคือผม ดูสถิติการขออนุญาตชิงเผานะครับมันคาอยู่เยอะ แล้วจังหวัดตอนนี้คือห้ามเด็ดขาดเพราะห้ามเด็ดขาดตั้งแต่วันที่5นี่มันยาวมา หลายวันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอั้นอยู่นะฮะก็ต้องบริหารจัดการว่าถ้ามันอากาศมันเปิดเนี่ยยอม แต่ว่าถ้าปิดไปปั๊บเดี๋ยวมันก็ลงใต้ดินก็จะเผากลางคืนนี่แม่วางนี่กลางคืนหมดเลย มีกลางวันอยู่จุดเดียว
ใช่ครับ
เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ความสมดุลของการจัดการเนี่ยนะครับ
ครับแล้วก็มีที่แม่ปิงนะครับแม่ปิงก็เริ่มมี
แม่ปิง แม่ปิงนี่หนักละ
ล็อกนะครับ
แม่ปิงเป็นไงบ้างครับพี่ตั้ม
ก็ แม่ปิงนะครับทางผมได้สอบถามนะครับทางหัวหน้ามัญญานะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับเขาสามารถที่จะเข้าระงับเหตุนะครับได้แล้วนะครับแต่ว่าช่วงเช้านี้นะครับเขาก็จะนำเครื่องบินนะครับฮอนะครับบินลาดตระเวนดูจุดที่เกิดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับว่าดับสนิทแล้วหรือยังนะครับเขาก็คาดว่าเกรงว่ามันจะลุกลามนะครับต่อเนื่องนะครับเขาไม่อยากให้มันลุกลามต่อเนื่องเพราะว่าตรงบริเวณตรง
ครับ
บนเหนือของแก่งก้อนะครับก็จะมีโรงเรียน ครูวิทยานะครับตรงนั้นนะครับก็ใกล้เขตโรงเรียนมากนะครับแล้วก็ทางใต้ ของทุ่งกิ๊กนะครับก็เป็นขนาดไฟใหญ่นะครับประจำทุกปีเขาก็ กำลัง สอดส่องดูแลด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง
อุทยานแม่ปิงนี่อยู่ขวามือนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
ขวามือ ครับ
ทางซ้ายมือเป็นรูปคล้ายๆ ไอ้ด้ามขวานไอ้สันขวาน มีดพระอะไรเนี่ยมันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
อมก๋อยนะฮะเป็นเขตของอำเภอบ้านนาไอ้ตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากที่แยงโผล่มาและสอป่าเนี่ยมันเป็นป่าอนุรักษ์จริงๆเดียวกันนั่นแหละแต่มีแม่น้ำปิง กั้นขวางอยู่แล้วก็เป็นแหล่งไฟใหญ่ ของประเทศคนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบริหารจัดการมันก็มีวิธีการบริหารจัดการป่าที่คนน้อยมันคนละเรื่องกับป่าชุมชนมันคนละเรื่องกับป่า ที่ติดกับ ตัวอำเภอนะครับเพราะนี่เป็นเขตป่าใหญ่ของประเทศซึ่งมีคนน้อยก็ต้องใช้วิธีการบริหารจัดการอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีไฟใหญ่ทุกปีเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยจะมีเฮลิคอปเตอร์เข้าไปดำเนินการด้วยใช่ไหมครับพี่ตั้มครับ
ครับ ใช่ครับก็สอดส่องดูแลแล้วก็เช็คว่าดับแท้หรือยังนะครับ ก็ที่แม่ฮ่องสอนครับแถวอำเภอปายนะครับแล้วก็อำเภอปายทางตอนล่างก็คือเมืองแปงที่เราไปนะครับพี่โต
เออ อืม
ผมก็โทรสอบถามนะครับที่สถานีควบคุมไฟป่าลุ่มน้ำปายนะครับ ทางหัวหน้า ก็บอกว่า ลูกน้องนะครับ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะครับ ไล่ตามดับไฟนะ2 วันแล้วนะครับก็ คาดว่า มันลามอะครับมันลามจากผาสูงนะครับที่เราไปลงพื้นที่กันนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นไม่ได้ครับ
อืม อืม
ขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้เลยต้องอ้อมไปครับ
อืม
อ้อมเข้าไป
อืม
ตบไฟ จากบนหน้าผาตรงที่เข้าไปถึงนะครับแล้วก็เห็นว่ามีทาง ผู้พบเห็นนะครับ มือดีครับจากลัดเลาะทางแม่น้ำครับทางลุ่มแม่น้ำปายครับแล้วก็จุดเผาขึ้นไปครับพี่โต
อืม
เนี่ยครับยังจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยครับ ที่เราไปนะครับก็จะเห็นภูเขาซับซ้อนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ พยายามแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นภูเขาสูงนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ครับก็2 วันแล้วครับพี่โตครับตรงนี้ครับ
อันนี้ก็น่าห่วงครับ โอเค
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
แล้วก็
มีอะไรครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งที่นะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ที่พี่โตเกริ่นไปตอนแรกนะครับก็คือที่สารวินนะครับแล้วก็เป็นตะเข็บชายแดนนะครับของติดกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็จะเห็นว่ามีเริ่มมีไฟ ลามเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ในพื้นที่ก็ กำลังประชุมกันนะครับว่า ทางอุทยานแห่งชาติสารวินนะครับรวมกับทั้งสบอ16สาขาแม่เสลียงครับเขาได้ประชุมกันนะครับแล้วก็จะเร่งรัดนะครับว่าจะให้ดูแลสอดส่องไอ้ตรงจุด ชายแดนเนี่ยตรงนี้อย่างไรนะครับ
ครับครับผมเริ่มหนักหนาสาหัสขึ้นมาแล้วครับยังไม่ทันกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับจากสถิติเมื่อปี 2564 นะครับท่านผู้ชม ปี 64 เนี่ยเป็นปีที่มีไฟไหม้สูงมาก
ครับ
ก็คือ 63 64 2 ปีเนี่ยไฟไหม้สูงมากเลยนะครับแล้วปี 64 เนี่ยมีฝนนิดหน่อย ในช่วงเดือนกุมภาคนก็ดีใจกันในตอนนั้นแต่ผมก็ย้อนไปดูความทรงจำเนี่ยใน Facebook เนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นก็มีฝนตกแล้วพอถึงฤดูจริงๆของมันจริงๆนะ กลางกุมภาเป็นต้นไปมีนาเมษาโอ้โหมากันตุบตับตุบตับปีนี้ก็มีแนวโน้มคล้ายๆปี64ก็คือมีฝนโอเคคนแรกๆคนก็ยังนึกว่า มันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ปีของไฟจริงๆมันสตาร์ทเอาตรงกลางเดือนกุมภาพันธ์ นะครับช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วง take off เลยแล้วก็ทีเดียวมันจะเอาไม่อยู่เลยมากันตุบตับตุบตับตุบตับเลยฮะ เมาหมัดกันเลยแหละทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วเราหวังให้มีฝนนะแต่ว่าหวังไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากหวังไม่ได้แล้วก็ยังกลัวว่าคนจะเข้าใจผิด จะยิ่งเผากันใหญ่เลยไฟแสนรู้เนี่ยมันจะมากันใหญ่ อันนี้น่ากลัวนะครับ ครับมีอะไรอีกครับ
ครับผมก็เราจะ เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็มีเรื่องราวข่าวสารนะครับก็จะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมต่อไปนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการบ่ายโมงสถานีฝุ่นนะครับรวมติดตามสถานการณ์ฝุ่นควันไฟป่านะครับไปพร้อมกับเรานะครับตลอดทั้งปี2566ไปพร้อมกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ